ว่าชีมีโอกาสครับมาแนมเห็นบานนี่ท่านหมอว่าโดยอ่ารายการที่ได้ให้เบาเก้านี่ไปน้ำไปเบ่งพอเด้ต้องไปนอนอยู่ห้องหมอนั้นสามมื้อประมาณคือว่าเบ่งคนนี้คือว่าบริสุบบ่อยาเนี่ยบ่ยาบริสุบเราเบีมเราเบียเด้บริกิน กินอยู่ทำี้ยเป็นเวียดกินเยอ่เมื่อไรบอกกินนะ <c oughs> สบายดีสบายดีสบายดีมูเพื่อนแล้วกับพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุูสู่คนเนี่โดดไว้สิเป็นอย,ย,ยู่ัางไทย ฝั่งลาวและก็ต่างประเทศพี่น้อยงเงนาะกันนีดีตอนครับถุกทานเข้าสู่ช่องตู้ชิ์ปันสุปอีกแลว้วพี่น้องเนาะโดยจะขออนุญาตใส่ชื่อว่าตุสิ์ปันสุปเลยเดยอพี่น้องเด้อกับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ไปเปลี่ยนช่องใน youtube ที่ชื่อเนาะเพราะว่ายังยังรอถ่ายยังไม่ได้ไปพ,าพ่าทัดโพนเพื่อนเพราะว่าเคยไปบนไว อากสิไปแก้บนก่อนล้วกจังเข้าไปเปลี่ยนเน้องเฮ็ดตามถือตามหิดคองกเรื่องโคมเชือ่อพี่น้องเนาออ่าโดยมุ้อนี่งก็บทุชิตกับใดมา่พี่น้องมาทางบ้านเนอ่อยดีครับเศร้าเพราะวะ่าเป็นห่วงพี่น้องเนาะเป็นห่วงเพราะเฮือนคนก็นได้มากแล้วแล้วก็เป็นห่วงเมื่อคืนก็ฝนตกนักตกแห้งเลยแหละพี่น้องเนะก็เป็นห่วงกับเครื่องคองพอดียันเปียกเบิดเบ่หรือว่านะไดเนาะ ดูว่าอยู่ในใดนเด้คืนก็ขึ้นอ,อยู่นอนจนบ,บลับ่แหละพี่น้องเ้ยว่าทางเฮือนตุสิษนั้นอาจจะห่างไกลกันครับทางบ้านน้องไอเดียนี่สามสิบกิโลพี่น้องเ้ยเนาะคันว่าอยู่ใกล้อยู่อย่างนีง้มันก็นยังไ่ได้เดิกบันไดดอกผลตกคันว่าใกล้กับสี่ว่าสีไปเบึงคันว่าแบบเฮือนไกล้กันนันนไกลหีพี่น้องเ้ยเนาะ,ะแล้วก็เป็นห่วงอยู่แต่กับทีไข่อยู่พอมีบ่อเก้าคนอยู่ใกล้เนาะบ่อเก้าคนก็สิแลนมามาเจาะบึงอยู่ดอกเนาะลูกชาย่นนั่นแหละพี่น้องเ้ย โดยกับมือนี่ก็ได้ซื้อซอซืื้้ออรถมาให้บ่าวเก้านะพียงเนาะซื้อรถใหม่ซื้อรถคันใหม่ซื้อรองเท้าแหละพี่น้องเนาะโดยเลยกะซื้อขอจีข,จ,ขจีปาเตยามซาซาวุเป็นทางน้องไอเดียก็ไปเท่าเพืเ่นกับมาก,กินพี่น้องเนาะแล้วก็ซื้อมาผักทางบ่าวเก้าน้ำเนาะพี่น้องเนาะโอเคเดี๋ยวทุกวท๊กสิพาเข้าไปนะไปหาบ่าวเก้าเลยก็ เออไปหาพีะน้องไอเดียทำกันพี่น้องอเอ้เนาะแต่ก็เห็นบอกเก่าผลมาไ,ได้ฮะบอกเก่าผลมาแต่เศร้าออได้เพิ่นจะเห็นอย่างดี๋ยวสิพาพี่น้องขับไปเลยพี่น้องอเอ้เนาะไปพี่นอ้องอ่าจะมากับบ่าวเวียงพี่น้องไอเ้เมื่อนี้สบายดีเนาะทูะสิทธิปั่นชุกทูสิทธิ์ปั่นชุกแม่เออเอฟซีของทูสิทธิปั่นชุกบรรจุคนเนาะอ่าสบายดีบ่าวเวียงเนาะมีโอกาสมาทำกันเมื่อนี้โดยเมื่อนี้ก็ได้ขึ้นมาทั้งบ้านทั้งเงินของน้องไอเดียเนาไปอ่า ที่ได้ไปทางอื่นโตเนาะตัวชินเนาะโอเคขอยขับไปก่อนเด้อบโมยังเด,อด้อดูปิดหน้าโอ้บอกเก่าเหตุผลน้โอ้ยสบายดีบอกเก่าสบายดีสบายดีมาสุดเหตุยังไงจเท้าจะเชีช่ยวแท่นนี่ฮาเก็บไมหมจำยังท่อนไนว้หวเละอืะ ที่ยัทำทความสะอาดนี่แหละทำความสะอาดเดินบ่โอ้ยดีเนาะตะปอกตะปูเนาะยันยันตะเหยียบเพิ่นเีโอ้อเนี่ยนความเนับบ่เก้าน<ด>เนาะเก็บเศษเนาะเหามากองกันแ,แตะกาเห็ดบางทีตัวใดเห็ดพื้นได้ก็เห็ดพื้น,น<ด>เนาะเลยอาบัดเต่าไผ่เพ,ยพยิ่นได้ฉบับ่เก้าใช่ไหมเต่าไผ่เห็ดอยู่เห็ดกินเพิ่นคนนั่นแหละบ่ได้บ่ได้ขุดเห็ดเฉาอะไรก็มุงพอดี นี่แหละมันนี่แหละบก็ก้าสิกากยิมบนเล่มนี่นะโดยคันบนสั้นบอกว่ามันพ่นมันสีลงอะไได้เบิ่งข่าวนะบอกเก้าโดยมันนี่บนพิ่นแต่งอยู่ข้อกินเพิ่นสีแบบชี้เช็ดแบบนี้เลยนี่บ่ได้เลยพี่น้องบอกว่าบอกเก้าเพิ่นเซียนแห่งมันนี่เนาะโดยพอเมื่อวานนี่ค่าแต่ม่างเพื่อนบอสิได้แม่นและเห็นอยู่เนาะเมื่อยเนาะโดยแล้วมันนี่ก็ก้าวสีกากยมบอนต่างพื้นต่างไปแล้วก็เช็ดตุบอนเป็นเครื่องเป็นคองนี่แหละคิดแล้วว่าสเช็ดทางไหน อันว่าสีเฮดบอลทั้งนี้แหละบอใกล้ๆใบของต้องใวไก่แถวอือนเราเห็นน้อยยันคองตตเกียเสียห์นี่แหละบัดนี้เนาะชีว่ากระเป๋าเก้านาำยูเรื่องเครื่องคองนี่แหละเนาะปัดสมุติว่าคือเบาเก้าครับพะเท่าเพิ่นไปห้องมอนี่สี้ให้ไพ่เบิงเครื่องถ้าเครื่องคองให้เมียกเปาเก้าบอแน้บ่วาสิเป็นวาสชิเป็นพัดลมโทรทัศน์ เรื่องกินของอยู่ของอยู่ของกินด้อันว่าคงคงคิดนะว่าสิเอาไ้เพื่อนบอกเก้าแม่เอาไปไว้พุ่นก่อนได้ยังคนมะอ่าต้มชัวเนาะเพราะว่าเมียบอกเก้าครับอ่านอกไอเดียก็อยู่หันเหมืนบอกด้อ่าโอเคาเือนบกเากินข้าวกินน้ำเลยบ่ยังอ่าอยากได้อยู่บ่รถใไม่นะ เบิ้งโหลดเพิ่นนี่พี่น้องเลยโหลดไหนนี่เบิ้งเบิ้งได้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 ต้องกระเทาะครับน้องไอเดียกับโยพึ่นเนาะอาเดี๋ยวจะน่าจะไปเดี๋ยวเอารถให้เพิ่นก่อนเอารถให้ย่บาเก้าก่อนพี่น้องเลยเพิ่นจะโหลเพิ่นกับคนคนละสี่ได้รถเพิ่นขี่เ่าเก้าอ่าโหลดเพิ่นเบาเบียงอ้าวโดยสบายดีทั้งเอสีเบาเบียงเด้อ อมาบ่าาะนี่เลยเก็บเพิ่มมังเกอนเ่ยตุ๊ซิแม่นบ่เวียงเพิ่นมั่งวานนี้บ่เวียงไงแม่นอ๋อทางบ่เวียงมันได้มาตั้งแต่โดนกับเพราะว่าเวียงไผเวียงมันเนี่ยน้องบ่เวียงเนาะ<อ>ทางบ่เวียงกับทางผู้ใหญ่เพิ่นกอามอบไม้ให้ไปเบิ่งทางครอบครัวน้องแดงเนาะแม่นก็คือท,ทางบา่๊ซิทกันทางตุ๊ซิทก็ต้องประจำการอยู่นี่เพราะว่าทางผู้ใหญ่ก็ให้มาซอยเหลือทั้งบ้านน้องไอเดียโอเคเดี๋ยวคอยเอารถให้บ่าวก้าวก่อนเด้อ แม,ม่บแมแม่รถจักร่อยได้ก<อ> <laughs> ันบ่แม่รถจักได้พี่น,อน,นอ้องเหรอเนาะอ่ารถคันนี้พี่น้องคันนี้คันนี้เนาะโอ้ยคันนี้ฮะไปไปไปพี่น้องไป

อสุดเบิร์กน้อยเพื่อประจักษ์พี่เนาะพอดีเนาะอ่าเพื่อเพื่อเลึงเนาะเพื่อเลึงอ่าพอดีมากอยู่บ่อสีนี่เนาะมากมากมากอ่าข้าวจี้ปฏีไอ้น้องไอเดียกับพเผ่าเพิ่งสองก้อนเนนั้นเจ้าก็เอาเผ่าเนาะอ่า ให้บอกเก่าใจบอกเสร็จได้อ่าได้รถใหม่ได้รถใหม่พี่น้องตัวนี้นทิ่มเลยหรือว่าเอาไว้จูไพ่ไได์ด่างไพร์กัได้อย่างเนาะเอาไว้ปาดด่างไพ่์ ห้ามห้ามใช่เงี้ยขอเห็นอีกได้อได้ไหมได้ไหมรันเมียนว่าได้คันไม่แต่ฉีดจอดไว้ยันเก่ายันมันเก่าคนเราแต่ฉีขี่ขี่คันเก่าก่อน้มันหคันเก่าเพลก่อนยันคันไม่นี่เก่าผมก็ได้ đấy ต้องขี่รถเนาะชื่อไม่ขี่แต่ขี่รถคันนั้นเพลแต่ชื่อมาให้ไม่อีกขอบใจกันภาค ปากบอกเก้าอะไรอันใดๆเขาก็จะไปนั่งล้มกันอยู่พุ่นอีกเนาะบอกเก้าเนาะไปนั่งล้มอยู่พุ่นก่อนก็นได้จะนายจังมาเมียนเข้าขจีลุกสบายดีลูกอสบายดีเดอเ้ดอพ่อามเพราะกันินข่าเช้าเลยบ่ยั่งเล้พอดีกินเข้าจีปฏีเนาะอีหลาจะเพิ่งกินมันชิเฮช่วเพื่อนกิน,น,น,กนข้ากินอยู่ลุ่มก็ได้จะน้อยเนาะลุ่มก่อนอ่า ไปอยู่อยู่น้ำอันอันเมียมบ่อเก้าวก่อนเนะะาะพ่อไปห้องหมอเนาะอยู่นัมในเช้าอยู่น้ำในเช้าบ่นในเชา้าในเชา้<ม>ชาที่มาอยู่นี้อ๋อพื้นที่บาอยู่นี่โดยอืมเพราะว่าต้องเครื่องครองเนาะโดยเครื่องครองนี่ก็ต้องส่วงน,นึ่งนี่ต้องเอาไปไว้เฮือนบ่อเก้าวถ่าเดอ้อพอแล่อเผ่าเดอ้ดอเพราะว่ายันเพิ่นเบิ่งบก,กุ้มได้กุ้มอยู่รอกุ้มบ่กุ้มมันมานอนในนี้ มานอนอยู่นี่อ่าหมอกันแล้วตะคืนนี้อืมหอยยแยงดาวบอกกุ้มนี่อะไรกะลูกสาวอ๋อน่ะแคมคือพัดลมนี่กะสามโต๊ะพี่น้องเลยอ๋อถามว่าคุมอยู่แล้วค่แยงดาบ่มีผู้เบิ่งผู้เผานี่หอยเครื่องคลองนี่เนาะแอะกรทางเมียเบาเก่าเขาก็มาอยู่ในนี้อ๋อก็คือพวก็อยดูด้วย อยู่ได้อยู่นอกสามหมื่นเนาะสามหมื่นสามสามสามหมื่นสิบเอในอะไรดูสิเอาบ่อเวียงนี่เพิ่นตกข้าวเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ทางพุ่นพี่น้องเลยคือทางชาวคึมเพิ่นกับชิด้พาพ่อเฒ่าไปหักชาตาเพราะชิมีโอกาสครับมาแนมเห็นบาทนี่ท่านหมอว่าโดยอ่ารายการชิได้ให้ เบาเก้านี่ไปน้ำไปเบ่งพ่อเด้ต้องไปนอนอยู่ห้องมอนั้นสามมื้อประมาณนั้นนอกไอเดียนี่ต้องอยู่นี่เนาะเพราะว่าบอยอยากให้ไปอยู่ห้องมอมันมีหลายอันหลายแนวผยาตญผยน่ากัหลายเนาะห้องมอเพราะว่าอกอยางก็เป็นเด็กน้อยแน่มันยากยากบนอยู่บนเช้าพี่น้องเลยเนาะสีให้พี่อยู่นี้ข้ิมันลมประมาณนี้แล้วเนาะเออให้เพราะว่าสีอยากให้ อ่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนก็ได้คอมเมนต์เข้ามาเนาะเพิ่นได้ชงมาว่าเครื่องรองเด้ที่อ่าผู้ใหญ่หลายๆคนเพิ่นมอบให้น้องไอเดียนี่เวลาชุมเจ้า่บยู่กับบมอเก้าโยู่นี่ไผสิเบิ่งห้อ่าสาวมานอนเผาหน้าสาวมานอนเผากับนนอาเดียหน้าชาวนี่คือลูกชาวบ่อโดยลูกชาวคือเอื้อยของน้องน้องของบ่อเก้าน้องของบ่อเก้าเมียของบมอเก้ากับมาอยู่นิยูดาวาตอนเวนตัวเนี้ย มาโดยทางทางผัวคนนี้คือมาดูแลเลยนะก็เทามอบให้เบิร์นวาวกันคืนนี้ทั้งเบาะเลยสิไปหลวงพ่อมาเลยเบาอยู่จะในนี่เด้อเขากำลมกันอยู่ดอกอันไปกันสิมีเงินช่วนหนึ่งหนึ่งจต้องสิป้าไว้น้ำเบาะก้าวอยู่แล้วบาดไปอยู่ห้องหมดห้องมอเบาะก้าวต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะว่าชื่ออยู่ชื่อกินเด้ เรื่องดูเรื่องกินกินหันกินหนีเข่าน้าต้องมีวนหนึ่งนี่ต้องป้าไว้้ำาบ้าก้าเพราะว่าบางทีเขาก็สิบ่ได้เฝ้าอยู่หันตลอดเนาะพรชงเลยกัเสี่ยวกระเชไดไปวิยกต้องท่ากับทไปเวียนไปหามไทยไปหาอลไรกะจนมือเขากลับมาผุแล้วเนาะประมาณนั่นเนาะบมให้เป็นห่วงเรื่องแบบนี้สิ่งที่เป็นห่วงคือเจ้าต้องหักษาตาเจ้าเ่ราะท่าเนาะเพราะว่าบุญน่ะยังมีด้คันตาเจ้าบอดนี้ ลานเจ้าก็บโเห็นลูกชายเจ้าก็บโบเห็นลานที่เกิดมาได้ท่องกับโบเห็นแต่เฮือนงามพันธ์เดชไหกับโได้เห็นบบได้เห็นนางซ้ำไหมตาซ้ำตายทั้งเป็นเลยได้ยินแต่มึงว่าเฮือนงามเนาะเห็นเน่ยอีกจะเลือกเอาบบดนี้จะเสียเนี่ยไรเอาตเนฮ่เน้ลูกลานหาให้แล้วรอเนี่ยมันดีแล้วเวลลยังก็เอารถ ลูกชายนี่เฮงดีใจจังลูกชายกบจักลูกชายหล,ายลา่าวว่าาพ่อชินแนมเห็นนิ่งดีใจบาทได้เฮือนได้ช้านียังตากระแนมเห็นบาทนี่สมมติว่าได้เฮือนตากระแนมเห็น,นหฮงดีเครื่องครองกระชักเห็สดสะอาดชะอ้างเนาะเห็ดไม่แต่ตั้งใจมอบแต่สิ่งดีๆให้ลานน้อยเฮ้าเองบาทนี้แต่น้องไอเดียให้ลูกบอก,กเก้าเจ้าก็เป็นโฮมโปรโฮมใชน้นะเปล่าเ <No. S 1> นี้ยมาเท่าเอ้ ทางชุมเฮาพร้อมแล้วสิแวะเวียนมาเนาะเธอมีห no. ่วยแนวดีแนวยางกาชิมาคอน้ำเลยหยอกเนาะอย่างเนาะโอเคชีประมาณนี้บ่เท่าเดี๋ยวสิลมกับบ่อเก้าอยู่พี่ก่อนเนาะบ่อเก้าเนาะลมกันอยู่ทางพี่เฮาสิถามว่าสิเพิ่นสิเฮ็ดเจ้าชีเฮ็ดจะใช่หรือบอเก้าว่าสเพื่อดพื่อใกล้เนืะ ออบอต้องเกาะออกมาก่อนดิ่ชื่อพวกเรากาะออกมาไว้เพราะว่าไว้บังเนะาะบังพลลงมานี่บอแก,ก้าคือถือแล้วบัดว่าคันว่าเพิ่อนเดเฮือนนะฮะจังมางออกเนาะอืมนนะจะเช็ดออกมาหยุดข้อหน,นี่บอบอแก้วพอได้ดังไพ่นะก็มีรายตาหลีบพลนี่นะพอดี อยู่ใกล้พอดีเป็นหนึ่งเขาหนึ่งน้าเป็นสบายน้ำมัสดิ้นโดยโดยโดยอากาเพราะว่าเท่ากับบริสุทธิ์อยู่แล้วเนาะเครื่องครองไม่เสาที่เฮาสีเห็ดเนาะควาตัวเก่าก็ยังมีอยู่เด้พี่น้องที่ง่ายเลือกเอาพอด้จับมาใส่อ๋อยากโตฮอดถูกฮอดห้องน้ำผูกกันยังฮอดพี่น้องเลยเด้อแต่ก็มีแต่อยากในน้ำบอกเก้านีดนึ่งบอกเก้าเพราะว่าทางผู้ใหญ่ทางเอฟซีเพิ่นเพิ่นคอมเมนต์เขามาว่าคือว่ามีมีตัวตัวที่ว่า คุมเสาที่ว่ามันขาดแล้วมันมันพังอยู่ดินบ่บ่ได้ขุดออกมาบ่ดึงออกมาเบิดเลยดึงออกมาเบิดแล้ว่ะบ่ต้องได้ขุดขันเฮาเ็ดเฮือนใหม่เพิ่นว่าคนล้ำเพิ่นว่าต้องได้ขุดลงบ่บ่ต้องได้ต้องได้เอาเสาเนี่ยออกให้เบิดถึงแล้วเอาตีนที่ว่ามันขาดน่ะมันเจาะที่เรืออะไรก็ต้องได้เอาออกมาเห็นเบิ้ดบริการบริสุทธิบริการพระเจ้าวัดนึงถอดออกถอดออกเบิดเด้อพี่น้องเนาะออกเบิดแล้วเนาะออกเบิดแล้วออกเบิดแล้ว มันก็นเรือแต่นี่แหละเพิ่นพังไว้บ้านอะไรแบบนี้เนาะเลยอ่าก็ยังแต่เพิ่นมาโอ้ยเพิ่นมาแต่เช้าพี่น้องเพิ่นมาเก็บอันนี้เนาะเจ้าสิเฮ็ดแล้วจะสิเผาบ่อันนี้ตอนนี้ตอนนี้เสียชิ้นส่วนว่ะ าพ่อพ่อังไพอตอนนี้เนาะได้ยตอนนี้นีเป็นใส่ได้โยโดยนี่เป็นพันชิจูดนะจักบนก้าชิจูดทำกมะเป็นชิจูดโดยปลอยแห่งราการบาก้าิจูดพันได้รถใหม่พันก็ถิมเลยรถเก่ายังอยากน้อยโพดอคอยเบิ้งนี่เนาะห้องบาก้าว่าเบอร์1็ s ยังอยากมันยังอยากเคิร์นพดได้ะเบิ้งกอนพอดีงามพอดีงามบ่โดย อาาเนะก็ได้บ่อเก้าวนี่แหละพี่น้องเลยเออลืมถามเป็นน้ำไรมอคืนนี่พนทั้งนี้ตกแห้งบ่บ่อเก้าวบ่แห้งปันไดเมื่อคืนนี่นะดีจะพาคนหมดคืดเป็นห่วงนี่แหละช่องคนจะเพิ่นนี่แหละช่องแถวลานเพิ่นนี่แหละข่อยก็ได้กก้าว็มามามาเบิ้งอยู่มาเวียนเมาเบิ้งอยู่คนพาคนเขาไปตกแห้งมื่อคืนอีมาเมื่วานสีอาจิตย์โปกทวนเฉพาะระยะสักมันข้ามมันลุ้ยเมื่อวานสี่ล้วต้องได้ปกเนาะทวนนี่ข่อยว่าอยากให้ป๊กเลย ทันเป็นป้องอยู่นี่ช่องป้องอะเนาะบกเข้าเพื่อนนุ่มเดี่วขี่เก่งใจคอยเบิ่งคือจะว่าเนาะลูกอยากเห็นยังไงครับบ่บ่บ่ไน้ไเ้เครื่องของตัวเองเนอะมันสีนั่นอ่าอยากนยังลผักบดแห้งบดไดเนาะบดแห้งคืนนี้อือคอยก็เป็นห่วงอยู่ครับลืมลายลอัะไรแนวเรียกลายว่านี่เนาะชมเ้าเนาะจักยังไม่ยาหรอกว่าชีเอาอัน เบอร์ไอ้เจ้าไอ้กับยังไม่ได้อาไร้ช่หลุดลืมมางวกมาวันนี้หลุดบอกเห็นเราเลยเราเมื่อเลยเพิ่นเฝ้าเมื่อเพิ่นก็ได้เพิ่นาษเพิ่นอยู่ทางไกลบนทางกับข้าเมื่อดำให้ดำหน้าเพิ่นก็ได้แมนพี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะแมนเพิ่นก็เป็นห่วงทางครอบครัวเพิ่นน้ำเพิ่นแบบลุมก็เพิ่นอยู่ก็เลยมือนี้แล้วเจ้ามียว่าเบอร์เพิ่นมีเพชรอยู่อ่าจิขอเพชรแหละเพราะว่ามือนี้เนี่ยจะไปทางพุทธเด้กเราจะไปพาพี่น้องไป แวะไปหาเพื่อนนำ้ำหาไปลิ่นน้ำเพื่อนนำ้ำน้ำบอกเกานะ่าเนาะเจ้าก็เลยผลบัตกแห้งเจ้าเลยบัวมา,มาบอกคืนนี้เจ้าก็บมาซองเบิงมาแล้วมาโอ้ย <c oughs> หันพี่น้องเลยเนะาะเพราะแต่ได้บัวเก้ากว่านี้แหละนี่เห็นบัวมาแล้วอ่านี่แต่บัวเก้เาก็เป็นห้องพอ่อเป็นห้องร้านนะพ่อกนะสีปลาสิีดำจบๆเนาะแต่ว่าพ่อเป็นคนแบบบัวอยากอะไรอะไรนี่ทีบัวอยาก สอลูกนะเนาะอะไรกันเนาะอย่าให้ลูกลําบาก่อยาแต่ว่าคือน้องไอเดียนี่คำว่าพ่อเท่าเพิ่นเฮ็ดได้นี่คือน้องไอเดียบ่อยู่น้านี่กะเพิ่นกระชิยูุ่พเดียแต่ว่าคือน้องไอเดียน่ะเป็นคนที่อยากดูน้าพ่อเท่าเลยทุกคนในแม่นบ่แม่นแมนน้ำไผ่น้องไอเดียนี่กับ่อยู่โดนคือเพินิดน้ำพ่อเท่าตลอดน้ำพอเท่าแต่น้อยจนใหญ่เนาะจะน้อยเอฟซีใช่ามันยังคือบ่ นอกไอเดียเน้นๆนอกไอเดียเนี่ยนี่ว่าป่เถ่าคือความหมายนะนอกไอเดียนะโบยู่น้ำไผ่แล้วอยากอยู่น้ำป่าเถ่านี้เด้อแหละเพราะว่าอยู่เพิ่นม้อเพื่นเพิ่อนโบยู่เนาะตอนแรกแต่ว่าแต่ไม่เพิ่นไปแกมีผู้อยากเอาเพิ่นไปอยู่น้ำอยู่บ่ก็มีแล้วกับบัวกาวแล้วอยากไปเนาะบัวก้าวส่วนก็ว่าไปอยู่น้ำบ่าวเด้อเป็นอะไรเขาก็าบรอยากมากเขาอยู่น้ำป่าเถ่าดูดูนี่แก คอยให้ยูน้ำประเทวประเทวก็ได้อยางมาเลยก็ติดด้วยแบบนี้เนาะบ่เป็นยังอันนี้ก็ช้ำยูครับบกเก้าคือเก้าใกล้หนึงเป็นเก้ไปเกี้ยวมาเพื่งมาเรื่องอะไรเ้ด้เนาะมีอย่างก็แบ่งปันกันกินอยู่ได้เนาะดูมีแต่เขากับมีแต่ให้บกเก้ากับให้งามให้เพร่มถือต้องปองดองกันนะเนาะบ่เก้าเนาะให้อบอุ่นเนาะให้หักแพงหาวมากคือเ้ามานี่กระจัง เห็นคบหน้าคบตากันมันยังมีความชุกยังเหลือแต่คือชีวิตก็ร่งใจแล้วกันเหลือแต่สิ่งเดียวนี่ชื่อเนาะเพราะว่ามันมีแต่เรื่องเดี๋ยวนี่เหลือแต่เรื่องนี้แล้วเนาะทีเนี้ยยังเป็นห่วงน้องไอเดียแล้วกัทั่งพ่เถ่าแล้วกัทั่งบ่เก้าทั้งครอบครัวเพิ่นนี่เหลกพี่น้องเลยเนาะมันจะเป็นเรื่องอดีตแต่ว่าการบ่เข้าใจน้ำเพิ่นดอกแต่ว่าคือสิ่งสําคัญคือลูกเพิ่นได้ที่จีต่อต่อ แข่งครัวที่หักไปแล้วให้<ม><ฆ>คืนมาไตาได้ไหนอกเลย,ย,ยต้องเป็นลูกเต่าเพิ่นเ <c oughs> ด้เอาคนหนอกแหงเก๊กแล้วเอาระจัก <c oughs> จต้องบอกข่าวเพิ่นแต<ม>่เบิ่งคือเมื่อวานนี้ได้มาเห็นกับเพิ่นกับยิ้มกับหัวว่าเํานกันอยู่ไล้เบิ่งท่าทางกับคือสีก็ดีขึ้นอยู่กับจักเบิ่งนี้เนาะเออบอกข่าวเนาะเอาเอาเอาแต่เอามีโอกาสกัน คือิพาพี่น้องไปอยู่เด้อพี่น้องไปหาเฮือนบ่ก้าวแต่นี่คือเพิ่นอยู่นี่กะริี่ายเพิ่นน้ำเลยทายไปน้ำเลยบริเวณรอบๆพากันมากของเมื่อวานนี่เดียวเบิ่งพื้นมีแต่ขี้ป u o n เนาะตัวชินเนาะแม่นบอกบอกยังขีดผู้บอกบ่้อนี่นะขี้ป uong เน้นี่เป็นบวกขึ้นไปคุ้มครองแบบกเจ้าไปทายให้เอฟทีเจ้าเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่ไม่นะไม่คือว่าใช่บ่ได้แล้วโอ้ยไม่ไ่นะบ่ก้าวจนบ่ก้าขึ้นพุ่นแล้วว่านี่บ่ก้าเป็นคนแบกเอาเนาะบ่ก้าเนาะ เลาะเก็บตะปูเบิดเดีบ uh, ่เนาะเบิดท no ah, ี่จะเบิดไหนเนาะอืมไม่อะไรกันแล้วปูไแถวบ้านเนี่ยบอกก้าวเก็บจนจนเกือบกระซาบแถวบ้านนี่ยันพันเหยียบอ่ะเนมนเมนเมนน้ำบกากเนาะอ๋ออันนี้คือคืออันเขาเออนี่ยางสวิกไพรบ่มันเสียแล้วบ่ตัวนี้เสียแล้วตัวนี้นะเสียแลต่ก็มีแต่บ่ก้ากันจัดการเนาะเก็บเนาะบ่ก้าอันยังเหลือแต่ตัวนี้หัวซับไปนี่ อืมได้อยู่บ่อคาราบ่ได้กะเปลี่ยนอันใหม่เด้คันมันเก่ากะอย่ามันช็อตมันอย่างไพ่ใหม่เฮือนเลยมันบ่แน่นอนมันบ่ได้ดอกแหลปะรถต่อกับปืนกับไพ่นี่ทำเนี่ยไรมันบุดีแม่นเ้าเปลี่ยนเนาะมันบุดีละเปลี่ยนรถจะได้มันถึงขันไพ่บัดไพ่ช็อตแมนเอาเก็บเอามาใช่นี่มันแบบว่ามันมีชิดผิดพลาดหลาย วัดหนึ่งกับวดตะปูหนึ่งกับปูเพื่นเก็บอีกแล้วพี่น้องเลยตะปูหนึ่กับปูเพราะเพื่อนเก่ามั่งแบบนี้มันเองงั้นอยู่เด้อเนาะโอเคโอ้บอกกล่าเพิ่นมาแต่เศร้าพี่น้องเลยเพิ่นมาเก็บกวดเพิ่นถือว่าเพิ่นเป็นคนที่ว่าก็หักดลานหักพ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่างแต่ว่าครอบครัวเพิ่นกะฐานะบดีบ่มีเนี่ว่าบ่มีมาตั้งแต่พ่อแต่แม่เนาะก็ดิ้นรนเพิ nice> ่นกะเป็นคนดุนะเพ่อะอะไรกับพี่น้องเอยเป็นคนที่ว่าดุมันคือแต่คอยมานี่คือบ่ได้เห็นเพิ่นสูบยายันยาก็ไ่ได้สูบซ้ำไปจักเบิ่งเบื่องคนเนี่ยเออเลยเลยนั่ละมันมีทางไปหลายเลย คือว่าเบิ่งเพื่อนี่คือว่าบริสุบบ่อยานี่ะบ่ออืยาบริสุบเราเบียเราเบียร์ได้บริกินกินเยูะทำเนี่ยเป็นเบีบกินเยูะเมือนเราบริสุบนะเออแต่ว่าคือยาเพื่อนบริสุบพี่น้องเลยโอ้เฉพาะใครกินเยูะตอนเช้าอืมเพราะว่ามาสังเกตเบิ่งไม่เห็นเพื่อนคาบยาสูบเด้แต่ว่าชวดลายนี่ห่วย เขตอ่าวันน่องวันหนาเขาแบบนี้นี่บูอยากเรือได้พี่น้องเลยอืมแต่ว่าเพิ่นบวชสูบยาเลยอาดีอย่างเนาะเพิ่นจะเมี่นอย่าเงี้นองเลย, <c oughs> ยอ่นี่เพิ่นเฉียดเดนพื้นพี่น้นองเอ้ย มือนีเพิ่นเสเห็ดหลังคามุงงห่าี้พอเพิ่นว่าบอตุชิดยันบริยูดอกเพราะว่าชีดได้ไปเวียกมือนียันบริยูเบิ่งน้ำดอกมือนีเนาะอ่ากะเสียดายอยู่นอกบริยูเบิ่งบอกก้าวเพิ่นเห็ดน,น,น้ำเพราะว่าชีมีเวียกไปเห็มอบเงินมือนีพี่น้องเลยอ่า เออหนไม้นี่ตั้งหักบ่อนี่เนะโอ้งัวมาหลักกินนะไม่โอ้ยลำบางใหญ่หนึ่งเนาะอันนี้เป็นจิ๋มเนียอันนี้เป็นจิจุดเด่นได้ได้บอกเก้าวพี่น้องเ้ยเนาะ ว่าให้พ่อให้พ่อเท่ากับน้องไอเดียเฮ็ดนี้เฮ็ดได้อยู่กับอาชีสปึกจะปะไปเลยก็แบบว่าสีเยียบตะปอกตะปูอย่าไม่หยียบตอกโอ้เยเจ็บปวดอีกพี่นอ้องเอ็ดอ่าใช้น้องไอเดียด้ย ยืมต mm ัวน้อยเดียนะน้อยหนึงเนาะชีไปสีไปเวียกแหล่งลูกมาพี่ลูกเดียเอ้ยกินแลบ๊อกข้าจีนะจิและอ่าเกือบนะใช่จิลบ๊อกท้องเหยียบตะปูเด้อมื่อนี้สิบประยูณามัดมือเด้อมื่อนี้เด้ออ่าพอสิบ พชิไปเวียกชิไปมอบเงินให้เพื่อนผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาแบบฝากให้เจ้านี่ออ่าเจ้าก็เป็นเด็กดีเดอ้อทางความระเบาเก้าจะเดอ้อไปกับทางความพอเท่านำ้ำอ๋อ่านะโอเคพี่น้องชิประมาณนี้นเนาะอให้ปล่อยให้เพิ่อนเวียกไปบะเก้ากัดีใจน้ำเนาะมีผู้มาเบิ่งมาแยงพอเท่าพ่น้องเลยอะอโอเคพี่น้องเนาะ อโอเคพี่น,อนนะ้องเห็นเนาะอ่าโดยกันหลังจากที่ได้เข้าไปลมกับน้องไอเดียแล้วก็พอเท่าแล้วก็ทางบอกกนะ้าวเนาะพี่น้องโอ้พนกน็ได้ลูกมะเตะเศร้าเนาะมาเมียนนะเก็บกวดเดินให้พ่อเพิินแล้วนกะ็เก็บตะปูให้พ่อเพิินเนาะพอยานเด้พ่อกระโบเห็นหงอ่านะ้องไอเดียก็เนดะ็กน,น้อยยันยางเหยียบตนะปูเนาะพี่นอนะนะ้องเนาะอ่า ตะกะโอ้ในยินข่าวดีใจน้ำเนาะบาวก้าได้บวก้าแล้วบัดนี้เบื่องน้องไอเดียก็พอถ่าน้ำบัดนี้เพิ่นกะบวก้านี่ก็เป็นคนดูมันเนาะทุกคนเนาะเป็นคนดูมันเป็นคนดีวาสัญชาพี่น้องเหนเนาะกลางเมื่อคืนนี่ก็เป็นห่วงอะเด้ฝนตกยัน่าฝนตกแห้งยันเปียกยันยังแล้วพอดีว่าบวก้าก็มาจบวะกะลดคนเป็นห่วงลงน้ำหน่อยนึงเนาะคันว่าถึงคานว่ามีเรื่องอย่างก็อาจจะบวก้ามาถึงก่อนน้องพี่น้องเนาะ ว่าบอกรอยู่ใกล้แต่ว่าทางพ่อเพิ่นจะเป็นคนขี้เกรงใจคือบอกราว่าอะไรพี่น้องเนาะอ่าแต่ีไ้บอก้า,าอีกไปเฝ้าพ่อเถ่าเพื่อนไปเฝ้าพ่อเพิ่นนะพี่น้องอยู่ห้องหมอเวลาพอเพื่อนจะไปพาตัดนี่ก็นอกเลยกะเรื่องเครื่องคองเนาะอยู่เพื่อนน้องไอเดียน่กะอ่าได้ ลมกันแล้วเด้อบ่ะนี่เรื่อง,องทีเอฟซี FC เป็นห่วงว่าเครื่องคลองที่อยู่จังได้ไปเฝ้าเนาะก็ตามที่คลิปที่ได้ถามไปเร้อพี่น้องอะไก็จะเป็นลูกสาวของ่อเท่ามาเฝ้าให้เนาะแล้วก็น้องไอเดียก็จะอยู่กับน้าสาวเพิ่อนอ่นาเนาะพี่น้องเห็นเนาะประมาณนี้ก็ได้ซื้อน้องเท่าหรือว่าเกิดมันก็มาฝากบอกก้าว่าเกิดเพิ่นกระขาดพี่น้องเห็นเนาะอ่าโดยจะประมาณนี้เนาะคลิปนี้นะทุกคนเนาะก็ะลดความเป็นห่วงนินึงกนันยังอีกขันนึงพี่น้องไอ้บาทน,นี้ เป็นห่วงเรื่องหูงตาพอเท่าได้บาทนเนาะสิไปห้องหมอแหละยังอีกเรื่องนี้บาทน,นี้พี่น้องเลยพี่น้องเลยนอกก็โอเคพี่น้องนอกก็สิประมาณนี้เนาะตุชิ์ก็สิได้อำลาพาจากคลิปนี้พนะี่น้องทุกคนเลยตุชิ์ก,ก,ก็ขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุขสุคนที่คอยติดตามและกับชมแล้วกับกำลังใจให้ตุชิดมากโดยตลอดพี่น้อง,องนอกนะตุชิดก็มีกำลังใจละ ลรก็อยากฝากนี่น้อยนึงพี่น้องเหนะ็นเนาะแต่หากว่าผู้ใดอยากช่วยหรือน้องไอเดียว่าจะเป็นสิ่งของัตถุเงินคำหรือว่าอยากช่วยพอเถ่าเพื่อนเนาะเรื่องค่าใช้ใจ่ายที่สิไปน,นอนโรงพยาบาลประมาณ 3- ามสี่หมือนนี้ก็ติดต่อทางทุชิตและก็ให้ทุชิตเป็นสะพานบุญให้จะได้เด้อพี่น้องเหนเนาะโดยตอนนี้ก็มีแล้วหากมีหนึ่งพันบาทพี่น้องเนเนาะที่สมทบขึ้นซ่ยพอเถาน้องไอเดียก็ได้มอบให้สาวขึ้นแล้วพี่น้องเหเนาะ โดยสุดท้ายนี่จะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วก็บอกข่ามโฆษณาให้ตุชิษย์นี่ยพี่น,อน้องเนาะโดยสุดท้ายนี่ตุชิษก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง